ไปดูพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่า ศรัทธาของผู้ใดแลตั้งมั่นอย่างไม่หวั่นไหว คนคนนั้นควรจะถูกเรียกว่าอะไร นะ พระองค์บอกกวาเสฏฐะ พวกเธอแลมีชาติต่างกันมีนามต่างกันมีโคตรต่างกันมีสกุลต่างกัน ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่หวังเกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว เมื่อถูกเขาถามว่าพวกท่านเป็นใครดังนี้ พวกเธอก็ปฏิญาณตนว่าพวกเราทั้งหลายเป็นสมณะสักยะปุติยะ วาเสฏฐะทั้งหลาย อันหนึ่งศรัทธาของผู้ใดแลตั้งมั่นในตถาคต ใครก็ตามนะ โยมทุกคนเนี่ยถ้าศรัทธาโยมตั้งมั่นในตถาคต ฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคง อันสมณะคือนักบวชพราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลก ไม่ชักนำไปทางอื่นได้ ผู้นั้นควรที่จะกล่าวอย่างนี้ว่า เราเป็นบุตรเป็นโอรส เกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรม เป็นทายาทโดยธรรม ให้ภูมิใจว่าพระองค์บอกว่าเราเป็นบุตรของพระองค์ เราเป็นบุตร เป็นโอรสอันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เกิดจากพระโอษฐ์คือปาก ปากพระองค์พูดคำพูดออกมา อนุสาสนีปาฏิหาริย์ คำที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ ทำให้คนฟังนั้น เป็นอริยบุคคลขึ้นมาได้ พระองค์ไม่สามารถ จะทำให้คนเป็นอริยบุคคล ด้วยการเสกเป่าด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ ด้วยอาเทศนาปาฏิหาริย์แบบใดแบบหนึ่งไม่มี ด้วยปาฏิหาริย์แบบต่างๆถึงแม้จะทำให้เขามีศรัทธามาแล้ว เขาก็ยังไม่สามารถเป็นอริยบุคคลได้ จะมาเป็นด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอน ว่าท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนี้ จงทำในใจอย่างนี้อย่าทำในใจอย่างนี้ จงละสิ่งนี้ แล้วเข้าถึงสิ่งสิ่งนี้ นี้คือคำสอนของพระศาสดาของเรา พระองค์เป็นเพียงผู้บอก เราทั้งหลายต้องฝึกเองต้องเดินตามเอง ตถาคตเป็นเพียงผู้บอก มีคนมาเย้ยหยันพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่ คำสอนก็ยังอยู่ทำไมบางคนถึงนิพพานทำไมบางคนไม่ถึง พระองค์ก็บอกพระองค์เป็นเพียงผู้บอก ก็เลยย้อนถามพราหมณ์พราหมณ์ชำนาญทางไปเมืองราชคฤห์ สอนให้คนไปเนี่ยมีคนหลงก็มีคนไปถึงก็มี พราหมณ์ก็บอกจะโทษเขาได้ยังไงเขาก็แค่บอกทางให้คนเดินมันเดินผิดเอง พวกเราทั้งหลายเดินผิดบ้างถูกบ้าง เดินตามคำสอนของคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง วันนี้ลองมาละความเห็นของคนอื่น ลองมาเดินตามความเห็นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ไม่ใช่มาเดินตามความเห็นของอาจารย์คึกฤทธิ์ ไม่เกี่ยว อาตมาเป็นแค่สาวกที่นำคำตถาคตมาถ่ายทอด ตำราทั้งหมดที่ทำขึ้นมา ไม่เคยมีคำของอาจารย์คึกฤทธิ์ให้ไปสนใจ อาตมามีแค่คำอนุโมทนาในการทำหนังสือ คำที่ให้สนใจคือคำของตถาคต บอกเล่มข้อหน้าเต็มไว้ให้หมด พระสูตรโดยย่อ อยากได้คำเต็มไปอ่านในเล่มใหญ่ พุทธวจนปิฎกมีให้หมด รวบรวมคำศาสดาทั้งชีวิต มีแต่คำของตถาคต ศรัทธาตถาคตน่ะอยากอ่านแต่คำของตถาคตน่ะมีไหม เหมือนโยมศรัทธาหลวงปู่องค์หนึ่งแล้วเอาคำของหลวงปู่อีกองค์หนึ่งมาปนกับหลวงปู่องค์นี้โยมบอกไม่อยากได้ อยากได้คำแต่หลวงปู่ของฉันที่ฉันศรัทธาเนี่ยมีไหมหนังสืออย่างนั้นมีไหม เนี่ย เปลี่ยนจากหลวงปู่หลวงตาหลวงอาหลวงลุงทั้งหลายมาเป็นพระพุทธเจ้า หนังสือที่รวบรวมแต่คำพระพุทธเจ้าอย่างเดียวพุทธวจนะ นะ ต้องบอกเล่มข้อหน้าของพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐหรือฉบับหลวงไว้ให้ เพื่อให้เรา เข้าไปตรวจสอบความถูกต้องด้วยตนเอง ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลสาธารณะพระไตรปิฎกเหล่านี้ เป็นข้อมูลสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงได้ทั้งหมด เพียงแต่เราเอาคำแต่งใหม่ออกไป ให้เหลือแต่คำพระพุทธเจ้า แล้วให้พวกเรามาเสพคบ คนสมัยก่อนเป็นปุถุชน ฟังคำพระเจ้าไปเรื่อยๆยังรู้เลยว่านี้คือพระพุทธเจ้า โยมลองอ่านซะก่อน วันนี้ได้ไปลองไปอ่านแล้วโยมจะรู้เองว่า นี่พระพุทธเจ้าพูดแน่นอน ไม่ใช่คนธรรมดาพูดเป็นคำที่ไพเราะ ลึกซึ้งประณีต นะ เป็นคำที่ปุถุชนพูดไม่ได้ ไม่มีทางเลยที่คนธรรมดาจะพูดได้ ในครั้งพุทธกาล มี คนอยู่คนหนึ่ง เขาศรัทธาพระพุทธเจ้า เขาก็ออกบวชแล้วอยากจะมาบวชกับพระพุทธเจ้า เขาไปพักอยู่โรงนา พระพุทธเจ้า ก็เดินทางไปที่โรงนานั้นพอดีเจอกันไม่รู้จักกัน ไปนอนค้างคืนด้วยกัน พระเจ้าก็นั่งสมาธิเขาก็นั่งสมาธิ พระเจ้าก็เห็นว่าเออผู้ชายคนนี้ นะปรารภความเพียรดีเดี๋ยวจะคุยด้วยซะหน่อย ก็เลยไปคุยกับเขาว่าเขาศรัทธาใครชอบใจธรรมะของใคร เขาบอกเขาศรัทธาสมณะชื่อโคตมะเห็นว่าอยู่เมืองนั้นจะเดินทางไปหา นะ พระเจ้าก็บอกอืมนึกในใจว่าคนคนนี้ศรัทธาเรา จะแสดงธรรมให้ฟังซะหน่อย ก็เลยบอกอะ บรรพชิตคนนั้นว่าเดี๋ยวจะแสดงธรรมให้ฟัง เขา ไม่รู้จักพระเจ้าก็เลยพูดว่า อาวุโสอยากจะพูดอะไรก็พูดไปสิ พระเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟัง พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆพูดพระสูตรนี้ยาว พูดเยอะเยอะเข้าเยอะเข้า คนฟังรู้ทันทีว่านี่พระพุทธเจ้าแน่นอนนะ ก้มกราบพระเจ้าเลยแล้ว บอก โอ้โหขออภัยอย่างยิ่งเลยว่า เขาเป็นคนโง่เขลาแท้ๆเลยอยู่ต่อหน้าพระเจ้ายังไม่รู้ว่านี่คือพระเจ้า นะ แล้วก็ขออภัยที่เรียกพระเจ้าว่าอาวุโส นะ พระสูตรนี้ซาบซึ้งนะ แล้วหลังจากนั้นฟังธรรมไม่นานเนี่ยคนนี้ออกไปแล้วเสียชีวิต นะ แต่ก็ได้เป็นอริยบุคคลแล้ว นะ นั้น แม้คนที่เป็นปุถุชนไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเลย ฟังธรรมะไปเรื่อยๆรู้เลยว่า คำนี้เป็นของพระพุทธเจ้าแน่นอน ดังนั้นโยมอ่านโยมเสพคบไปเรื่อยๆโยมเข้าใจเอง ไม่ต้องรอให้มีอภิญญามีสมาธิมีอะไรวุ่นวายมากมาย โยมรู้ได้ ตัวอย่างมีในครั้งพุทธกาลแล้ว นะ